อืม มันใช่เหรอฮุนมาเนต ฮุนมาเนตบอกว่าพร้อมแล้ว ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนคลี่คลายไม่มีการปะทะกันทางกัมพูชา พร้อมที่จะเปิดด่าน และค้าขายกับประเทศไทย ถามยัง ถามคนไทยยัง อืม เออเริ่มฝืดเคืองแล้วสิ เงินเริ่มหมดแล้วสิฮุนเซน เออพูดดีเลยนะมึงคนไทย
กูว่านะ อย่าเพิ่งเปิดอะดีดีสุดละนะอย่าเพิ่งเปิดเลยนะ กูไม่เห็นด้วยนะกูว่าน่าจะปิดสักปีสองปีนะหรือปิดตายแม่งไปเลยนะ เออ นะ ยังไงอะไม่มีขอทานนี่เดือดร้อนกันเลยเหรอฮะ ใช่ไหม พอขอทานอย่างพวกกูนี่ไม่ได้ไปซื้อของพวกมึงนี่คือ เดือดร้อนกันใช่ไหม ถ้าเดือดร้อนนะกูแนะเลยนะ ไปเอาเงินจากไอ้คนที่มันปากดีทั้งหลายนะไอ้คนที่มันชอบดูถูกคนประเทศกูนะ มึงก็ช่วยแบบ เอาเงินนะ ไปช่วยเหลือเขาด้วยนะ เออ
ผลในการเปิดเลยปิดพรมแดนเนี้ยไม่รู้จะใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์แต่ในความรู้สึกในความคิดของกูนะกูอยากให้แม่งปิดยาวๆเลยปิดให้แม่งสนิทไปเลยเพราะไม่จำเป็นต้องมาคบหาสมาคมซึ่งกันและกันเลยเพราะเราก็ไม่ใช่เป็นญาติไม่ใช่เป็นพี่ไม่ใช่เป็นน้องไม่ใช่เป็นอะไรเลยคือเราเป็นศัตรูกันในขณะเดียวกันเรามีความเกลียดชังกันเรา นับเขาเป็นญาติแต่เขานับเราเป็นเดรัจฉาน
ไม่ค่ะ ไม่เปิดด่านค่ะ พวกเราไม่อยากเปิดด่านค่ะ ปิดถาวรเลยก็ได้ค่ะ
ปิดไปเลย ปิดถาวรไปเลยกูไม่โง่
ค่ะ อืม
มันอย่างพินดาพินดานี่นะพินดารัฐบาลอ่ะเออ
อ่า
ไอ้ตรงนั้นที่สื่อดี
ปิดเลย มึงลองดูสิว่ากัมพูชาจะอดตายเหมือนเครียดที่มึงพูดไหม ใครอดตายเดี๋ยวก็รู้ ก็ลองซะ ก็ทำซะ
เอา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 บอยเป็นไงล่ะเนาะเมื่อก่อนก็ปากดีปากเก่งกับประเทศไทยเนาะพี่น้องล่าสุดเนาะออกมาอ้อนวอนคนไทยเนาะให้เปิดด่านทุกคนไหนล่ะในระยะที่ผ่านมาบอกว่าเนาะไม่ง้อไทยไม่มีประเทศไทยเนาะบ้านบอยก็อยู่ได้เนาะพี่น้องล่าสุดบอยเห็นหรือยังเนาะว่าอ่าผู้นำบ้านบอยเนาะวอนไทยให้เปิดด่านเพื่อจะมาอ่าคบค้าสมาคมและอยากรักกับประเทศไทยเหมือนเดิมเนาะพี่น้องอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมทุกคนค้าขายกันเหมือนเดิมเนาะพี่น้องล่าสุดประเทศไทยเนาะยังจะอ่ารักกัมพูชาเหมือนเดิมไหมทุกคน มาดูว่าประเทศไทยจะเปิดด่านให้กับกัมพูชาไหมเนาะพี่น้องซึ่งน้องรัฐ บอกได้เลยเนาะถ้าหากประเทศไทยเนาะเปิดด่านเนาะพี่น้องบอกได้เลยว่าคนกัมพูชาจะทะลักเข้าประเทศไทยเยอะมากเนาะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าณปัจจุบันนี้ ประชาชนจะอดตุยแล้วพี่น้องไม่มีแดกแล้วทุกคน ล่าสุดอินฟูเขมรเนาะปากแจ๋ว กลับลำแทบไม่ทันเนาะทุกคนต้องมาอ้อนวอนคนไทยสงสารประชาชนไม่มีข้าวจะให้แดกแล้วเนาะพี่น้อง นี่แหละทุกคนเวรกรรมที่ทำกับประเทศไทยเนาะต่างๆนานาในระยะที่ผ่านมาก็บอกว่าเออเปิดเลยเนาะ เปิดเลยเปิดมาเลยเนาะประเทศกัมพูชาไม่มีไทยก็ไม่อดตุยเนาะพี่น้องมีช่องทางหลายๆประเทศแต่ทำไมเนาะณปัจจุบันนี้อยากให้ไทยเปิดด่านเนาะพี่น้องอยากให้ไทยกลับมารักกันเหมือนเดิมเนาะมาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนาะซึ่งในระยะที่ผ่านมาเราก็เห็นนะว่าอินฟลูเอนเซอร์ทางประเทศกัมพูชาเนาะทุกคนปากแจ๋วเนาะว่าร้ายให้ไทยต่างๆนานาแต่ทำไมวันนี้ถึงกับ อ้อนวอนไทยล่ะ อ้อนวอนไทยให้เปิดด่านเนาะพี่น้อง ซึ่งน้องรัฐจะพาพี่พี่ เอฟ ซี มาย้อนดูคลิปเนาะของคนกัมพูชาเนาะพี่น้องหรือว่าบักบอยหนุ่มเขมรและก็หลายๆคนทุกคนที่ว่าร้ายให้ประเทศไทยเนาะว่าให้ไทยนี่ปิดด่านตลอดชาติเลยและทำไมปัจจุบันนี้ถึงอ้อนวอนไทยให้เปิดด่านเนาะพี่น้อง ซึ่ง จะพามาดูมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้าและก่อนจะไปชมคลิปน้องรัฐกราบทักทายสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาวน้ำเด้อจ้าพี่น้องอ่าน้องรัฐเองก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมาเนาะมื้อนึงทุกคนก็บ่ค่อยสบายเนาะพี่น้องช่วงนี้อากาศมันก็เปลี่ยนเนาะเป็นหวัดเป็นไอเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
กูว่านะ อย่าเพิ่งเปิดอ่ะดีดีสุดละนะอย่าเพิ่งเปิดเลยนะ กูไม่เห็นด้วยนะกูว่าน่าจะปิดสักปีสองปีนะหรือปิดตายแม่งไปเลยนะ เออ นะ ยังไงอะไม่มีขอทานนี่เดือดร้อนกันเลยเหรอฮะ ใช่ไหม พอขอทานอย่างพวกกูนี่ไม่ได้ไปซื้อของพวกมึงนี่คือ เดือดร้อนกันใช่ไหม ถ้าเดือดร้อนนะกูแนะเลยนะ ไปเอาเงินจากไอ้คนที่มันปากดีทั้งหลายนะไอ้คนที่มันชอบดูถูกคนประเทศกูนะ มึงก็ช่วยแบบ เอาเงินนะ ไปช่วยเหลือเขาด้วยนะ เออแล้วดานไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบนะพวกกูไม่รีบครับ เข้าใจนะ
โอ้โหพี่น้องได้ดูได้ชมด้วยกันแล้วเนาะนี่แหละทุกคนเนาะผลตอบรับที่พวกคุณสร้างขึ้นมาเนาะเย้ยคนไทยต่างๆนานาพอถึงจุดที่พวกคุณไม่มีทางไปเนาะคุณก็อ้อนวอนประเทศไทยเนาะอยากให้ไทยนี่กลับมารักกันเหมือนเดิมเนาะคบค้าสมาคมกันเหมือนเดิมเนาะพี่น้องแต่ คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยเขาอยากเปิดด่านไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนไทยเขาเจ็บแล้วจำกับสิ่งที่พวกคุณทำต่างๆนานาให้กับประเทศไทยเนาะไม่ว่าจะเป็นใน ระยะที่ผ่านมาเนาะในระยะที่มีสงครามพอสงครามมันจบลงคุณก็ อยากให้เขากลับมารักเหมือนเดิม คุณคิดได้ยังไงเนาะพี่น้อง สิ่งที่พวกคุณทำเนาะมันเกินกว่าที่คนไทยเขาจะรับไหวเนาะไม่ว่าจะเป็นเนาะไปทำร้ายพลเรือนเขาต่างๆนานา พอเขาทำกับพวกคุณก็ว่าเขารังแกเนาะณปัจจุบันนี้เนาะสงครามจบลงก็อยากให้เขาเนี่ยอ่าญาติดีด้วย แต่คุณไม่คิดเลยเหรอในระยะที่ผ่านมา พวกคุณทำร้ายเขาต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นอ่าธนบัตรของประเทศเขาพวกคุณก็ไปเหยียบย่ำเนาะงานนี้น้องรัฐอยากถามพี่ๆคนไทยว่าจะให้อภัยเนาะคนกัมพูชาไหมและกลับมารักกันเหมือนเดิมไหมพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนาะทางอ่าผู้นำของกัมพูชาเนาะทุกคนขอเจรจาเนาะกับประเทศไทยเนาะพี่น้องให้มีการเปิดด่านเนาะเปิดด่านน้องรัฐเชื่อว่าเนาะคนที่จะหลั่งไหลเข้าประเทศไทยก็คือประชาชนบ้านเขา เพราะว่าอะไรเพราะว่ากำลังจะอดตุยเนาะพี่น้องงานนี้เนาะบอกได้เลยว่าถ้าไทยปิดด่าน คือประชาชนคงจะทะลักเข้าไปประเทศไทยเยอะมากเนาะพี่น้องเพราะว่ากลับบ้านไปเนาะบางคนกลับบ้านไปก็ไม่มีงานจะทำเนาะซึ่งเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้มันก็เลวร้ายเนาะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีการรบกับประเทศไทยมีการเสียหายไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจทางด้านเนาะอ่าการทำงานต่างๆนี่แหละทุกคนมันจะอ่าไม่เหมือนเดิมเนาะซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยมากประเทศไทยเนาะไม่ว่าประเทศเขาจะเจอวิกฤตอะไรประเทศเขายังมีอ่ารายได้เข้ามาในประเทศเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการท่องเที่ยวและทางด้านการทำธุรกิจต่างๆประเทศไทยเขาไม่เคยลดน้อยถอยลงเนาะพี่น้องอันนี้คือพูดจากความเป็นจริงเนาะที่เราเห็นณปัจจุบันนี้ซึ่งในขณะที่ประเทศคุณเนาะใกล้จะล้มละลายอ่าไม่มีอะไรเนาะพี่น้องประชาชนก็ยังเล่ร่อนตามป่าตามดงประเทศไทยเนาะอ่าติดท็อปอันดับโลกที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า เนาะขนาดประเทศไทยเจอวิกฤตการณ์เนาะจากอ่าภัยพิบัติต่างๆรวมไปถึงสงครามกับบ้านคุณแต่ประเทศไทยเขาไม่เคยที่จะตกต่ำเนาะยังประเทศเขายังมีการพัฒนาเนาะเจริญขึ้นในแต่ละวันเนาะซึ่งแตกต่างจากบ้านคุณมากเนาะณปัจจุบันนี้เนาะทุกคนคุณบอกว่าเออไม่มีไทยก็จะก็ไม่อดตุยแต่คุณเห็นหรือยังเนาะประชาชนบ้านคุณเนาะยังอ่าต้องแย่งอาหารกันเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอามาประทังชีวิตล่าสุดนี้ประชาชนจะไม่มีอะไรแดกแล้วเนาะทุกคนซึ่งผลกระทบนี้มันเกิดจากบ้านคุณต่างๆนานาเนาะเกิดจากผู้นำเนาะที่สร้างขึ้นมาแต่ไม่เคยช่วยเหลือประชาชนใดๆต้องให้อ่าประชาชนช่วยเหลือตัวเองเนาะพี่น้องงานนี้บอกได้เลยว่าเนาะประเทศไทยเขาจะเปิดให้ไหมเนาะพี่น้องมาดูมาชมคลิปวิดีโอเนาะอ่ มาดูมาชมด้วยกันเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เขามารับชมคลิปน้องรัฐน้องฝาก พี พี เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน